รีวิวหนังสือถอดรหัสแว่นตาศิลปะการตัดแว่นแบบร้านแว่นตามืออาชีพ เขียนโดยอาจารย์ปรีชาพร ทันประเสริฐ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาช่างแว่นตาวิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร อันนี้เนี่ยรหัสวิชาก็จะเป็น ตัววิชาแว่น 101 คือเกี่ยวกับช่างฝนเลนส์ประกอบแว่น ก็คือชื่อในเป็นทางการคือช่างประกอบแว่นตาและเลนส์ทีนี้ ในเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ภาพใหญ่ร้านแว่นตา ประเภทกรอบแว่นตา เลนส์แว่นตา index เลนส์แว่นตาแบบต่างๆ Optical Center แนะนำเครื่องมือ เลนส์เอียง Addition เลนส์2ชั้น การเปรียบเทียบเลนส์ Progressive Addition Lens รายละเอียดต่างๆ Corridor Degressive การประกอบแว่นกรอบพลาสติก การประกอบแว่นกรอบเหล็ก การประกอบแว่นกรอบเซาะร่อง การประกอบแว่นกรอบเจาะ การตัดกรอบแว่น การทำสีเลนส์แว่นตา การเป่ากรอบแว่นตา การกลับค่าเลนส์เอียง หนังสือเล่มนี้ได้เลข ISBN International Standard Book Number ก็ ออกโดยหอสมุดแห่งชาติ วิชาแว่นตาเนี่ยก็ยังมีสูตรลัดการวัดสายตาแบบร้านแว่นตามืออาชีพ แล้วก็ยุทธศาสตร์การวัดสายตาด้วย phoropter ยังมีอีกสองเล่มด้วย โดยราคา จะจำหน่ายอยู่ที่ 250 บาท อ่านแล้วเนี่ยสามารถมีข้อสอบถามได้ มี contact อยู่ในเล่ม มีเวิร์กช็อป มีฝึกปฏิบัติจริงกับอาจารย์ผู้สอนโดยตรง เนื้อหาภายในเล่มเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของตัว พื้นฐานเลย เท่าที่เห็นในวงการแว่นตาเนี่ยสำหรับคนภายนอกที่เขาจะสนใจทำแว่นเนี่ยจะค่อนข้างหาเนื้อหาอ่านค่อนข้างไม่ง่าย ค่อนข้างยาก ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นเนื้อหาพื้นฐานอ่านเข้าใจง่าย อย่างอันเนี้ย จุดเด่น ของงานช่างแว่นตา เป็นงานใช้ฝีมือไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน มีงานทุกวัน มีงานตลอดเวลา ร้านแว่นตาส่วนใหญ่มักจะเน้นวัดสายตาและขายเลนส์แว่นตา งานตัดแว่นเนี่ยมักจะส่งให้ช่างตัดแว่นตัดเป็นส่วนใหญ่ มีงานตลอดเพราะว่าร้านแว่นตาอยากส่งงานให้ตัดมีเยอะ พวกโครงการแว่นตาต่างๆ เช่น โครงการแว่นผู้สูงอายุ แว่นตาคนแก่ โครงการเด็กไทยสายตาดี วัดสายตา ได้แว่นกันทีหนึ่งวันละหลายร้อยหลายพันแว่นทำเองไม่ทันหรอก ยังไงก็ต้องส่งแว่นมาให้ตัดเพื่อให้ทันกำหนดระยะเวลาส่งงาน การลงทุนต่ำมีกำไรสูงลงทุนเริ่มต้นเพียงหลักพันบาท ค่าบริการตัดแว่น 50-100 บาท วันหนึ่งตัดแว่นต่อคนก็ได้หลายร้อยแว่นต่อวันละ ก็ใช้เวลาเพียงแค่2เดือน2เดือนก็คืนทุนแล้วที่เหลือเนี่ยกำไรล้วนๆละไม่ต้องลงทุนเพิ่มทำงานที่บ้านได้และสามารถไปสมัครงานร้านแว่นตาเป็นช่างแว่นตาได้อันนี้คือตัวอย่างในหนังสือเพราะนั้นคนที่สนใจอยากจะ ทำงานตัดแว่นก็สามารถเริ่มต้นได้ที่หนังสือเล่มนี้เลยหนังสือเล่มนี้ก็ จะมีช่องทางการติดต่อให้ซื้อแล้วก็รวมถึงสามารถที่จะอ่านแล้วมีข้อสงสัยสอบถามได้มีคอนแทคอยู่ในเล่มมีเวิร์กช็อปฝึกปฏิบัติจริงกับอาจารย์ผู้สอนโดยตรงจึงมั่นใจได้ว่าสามารถที่จะเรียนแล้วทำได้แน่นอน